<coughs> ตกกาบ ตกกาบ ก่อนสิเปลี่ยนลายตกกาบ เปลี่ยนจากลายสองยืนไปเป็นลายสองนอน ก็ตกกาบ เปลี่ยนลายสองยืนไปเป็นลายสองนอน ตกกาบต้องยกหนึ่งวางหนึ่ง ยกเส้นหนึ่งวางลงเส้นหนึ่งจั่งซี้ แต่ว่าให้ข้ามสองข้ามสาม แต่ว่าคัน คันช่วงตกกาบจากลายนอนมาเป็นลายยืนนี่ เนี่ยตกกาบตัวนี้ข้ามสองข้ามสาม ยกสองวางสองนะ ยกสองเส้นวางลงสองเส้น จากลายสองนอนมาเป็นลายสองยืน แต่ว่าจากลายสองยืน จากลายสองยืนไปเป็นลายสองนอนมาเลยทั้งเทิงนี่สานลายสองนอน ยกหนึ่งวางหนึ่ง แต่ว่าออกมาเป็นข้ามสองข้ามสามคือกัน เฮ็ดออกมาแล้วเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าหั้งวิธีเฮ็ดเฮ็ดคนละแบบกัน ตกกาบเปลี่ยนลายพี่น้อง คันบ่ตกกาบมันก็เปลี่ยนลายบ่ได้ คือกันกับเพิ่นสานลายข้างกระแตละตกกาบอยู่ตลอด ตกกาบ ยกหนึ่งวางหนึ่ง ยกหนึ่งวางลงเส้นหนึ่ง ยกเส้นหนึ่งวางลงเส้นหนึ่งนี่แหละ แต่ว่าให้เป็นข้ามสองข้ามสาม เพื่อว่าสิให้ไม้ตอกเรียงลำดับ เรียงลำดับกัน นี่เป็นแบบนี้ ในแนวเดียวกัน บัดนั้นเราสานลายนอนมันก็สิได้เลย สำหรับผู้บ่ทันเคยเฮ็ดหรือเฮ็ดบ่ทันเป็น ข้ามสองข้ามสามข้ามสองข้ามสาม เราจับถูกแต่ที่แรกเรา เวลาเราสานต่อไปนี่มันสิถูกไปตลอดเลย ขอแต่ว่าเราจับมันถูกแต่ที่แรก เส้นนี้มันหลุดออกมาได้จั่งใด <laughs> พอเราสานจอดแล้วเราก็จัด จัดให้มันเข้าเสมอกัน เราจัดไปให้มันเสมอกัน เส้นตอกมันก็สิเข้าเรียงลำดับกัน นี่ มันสิเป็นลำดับของมัน จะเป็นเรียงเส้นไป <coughs> บัดนี้เราสานลายสองนอนมันก็สิถืกไปเลยบัดนี้ นี่ลายสองนอนนะ จับหม่องใดก็ได้ นี่ ยกขึ้นมาให้มันเหลือสองเส้น มันก็สิเป็นสองนอนไปเลย ลายสองนอน ยกเส้นหนึ่งวางเส้นหนึ่งนี่แหละ คือสิเปลี่ยนลายแต่ละเทื่อนี่ต้องได้ตกกาบ สมพ่อเพิ่นสานลายข้างกระแตหั่น เพิ่นสิตกกาบฮอดทั้งข้างพี่น้อง <laughs> พ่อตู้เวียน สานลายข้างกระแต ตกกาบอยู่ตลอด บัดนี้เราก็สิสานลายสองนอนนี่ขึ้นมาจนฮอด จนว่าเราสิพอม้วนพู้นล่ะ คันมันพอม้วนแล้วเราก็เอา แต่ว่าก็ประมาณอยู่ประมาณหกเที่ยว ไปกลับหกเที่ยวนี่ล่ะ ไปสามมาสามนี่ล่ะ ที่เราสิสานอยู่นะ แล้วก็ได้พอดีม้วน ตอกก็สิพอดีสุด พอดีม้วน พอดี คันเราจัดดีมันก็สิบ่ค่อยห่างดอก ไม้ตอกขอให้ไม้ตอกเราเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอกัน แข็งอ่อนให้เสมอกัน แล้วก็เส้นน้อยเส้นใหญ่ ให้มันเส้นเสมอเส้นเท่ากัน บ่ให้มันเส้นน้อยเส้นใหญ่ เวลาเราจัดมันสิเข้าโลด คันมันเส้นน้อยเส้นใหญ่มันก็ เวลาสานไปมันก็สิเป็นต่ำเป็นสูงนะ เส้นอ่อนเส้นแข็งนี่ก็หม้องแข็งก็สิจัดบ่เข้าจั่งซี้แหละ พยายาม พยายามไม้ตอกให้มันเสมอกันไว้ <coughs> ติบข้าวบ่ใหญ่ดอก ติบข้าวใส่ตอกอยู่ห้าสิบหมู่ ห้าสิบหมู่ หมู่สอง จัดไปเนาะ ใกล้สิจอดแล้ว อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งตอน อ่า สานจากลายสองยืนแล้วสิมาเป็นสองนอนว่าตกกาบแบบใด จากสองนอนมาเป็นสองยืนก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่ จากสองนอนมาเป็นสองยืน จากสองยืนมาเป็นสองนอนเฮ็ดให้เบิ่งเบิดนั่นล่ะ แต่ว่ามันสิเฮ็ดคนละคลิปกัน พี่น้องก็ติดตามเบิ่ง คันผู้เฮ็ดบ่ทันเป็นอยากเบิ่งอยากเฮ็ดเป็นก็ได้ นี่สิออกมาแบบนี้ เฮาก็สานขึ้นไป สานไปกลับไปกลับอยู่ประมาณห้าหกเที่ยวนี่แหละ แล้วก็ขึ้นมาประมาณนี้แล้วก็จั่งค่อยม้วน ม้วนเฮาก็บ่ได้ม้วนยาวเดะ คันตามปกติส่ำนี้บางคนเขาเจ้าม้วนแล้วเนี่ยมันสานลายนี้ขึ้นมาบ่หลายส่ำนี้แล้วก็สานลายนี้ขึ้นมาส่ำนี้ม้วนแล้วเนี่ย เขาเจ้าว่ามันม้วนง่ายคันมันตอกยาว แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น ตอกเฮาสั้น ตอกเฮาสั้น เฮาอยากได้ติ่มเข้ายาว แล้วก็มันบ่ฮอดหม้องสวยตอกเฮาเพีย หม้องสวยตอกมันอยู่วางนี่ เด้ เด้ มันต้องฮอดหม้องสวยตอกซะก่อน มันจั่งค่อยสิได้ทรงที่เฮาต้องการ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คลิปต่อไปก็ติดตามค่อยเบิ่งกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ